แล้วถ้าเกิดถามว่าเราเป็นจุดด่างดำแล้วเนี่ย เราควรทำไงอ่ะ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องจุดด่างดำว่ามันมายังไง เราแก้ไขยังไง แล้วก็ skincare routine ของผมที่ไว้ดูแลจุดด่างดำครับ ถ้าเกิดน่าสนใจไปดู จุดด่างดำบนใบหน้าของเรา안녕하세요ผมชื่อมาชาแม็กนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องสกินแคร์ครับ เพราะว่าเราไม่ได้พูดถึงเรื่องสกินแคร์มาสักพักหนึ่งแล้วในช่อง เพราะว่า 2-3 เดือนที่แล้วตั้งแต่โควิดเนี่ยหน้าผมเจ๊งครับ หลายสาเหตุเลย แล้วก็เป็นจุดด่างดำซึ่งผมไม่โอเคกับมัน คือตอนแบบโควิดแรก ๆ เลยใช่ไหมอยู่บ้านผมก็ชุยนึกว่าแบบไม่ได้ออกไปข้างนอก ก็ไม่น่าจะเป็นไร ปรากฏว่า นอกจากชุยกับการสกินแคร์ของตัวเองแล้วก็นอนดึกกินอาหารไม่ดีเลยทุกอย่างรวมๆกันนี่ก็คือแบบเป็นสิวเยอะจุดด่างดำก็มาหน้าดูแบบ ไม่มีชีวิตอะเหมือนแวมไพร์หน่อยอะแบบขาวๆซีดๆแห้งๆอะซึ่งผมมองกระจกแล้วแบบโอ้โหเรารับไม่ได้แบบนี้เลย ก็กลับมามีวินัยใหม่ เริ่มดูแลผิวหน้าตัวเองให้ดีขึ้นครับ จุดด่างดำเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นจากแสงแดด เพราะว่าผิวของเราเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างฉลาด คือตอนที่ผิวเราโดน damage นะครับจากแสงแดดอ่ะมันก็จะ heal ตัวเองใช่ไหมตอนที่ผิวหนังของเราเปลี่ยนสีนะครับ นี่ก็เป็นเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยแล้วก็ผิวหนังเราเนี่ยผลิตเมลานินขึ้นมา ซึ่งตอนที่มีเมลานินอ่ะผิวเราก็จะเปลี่ยนทันทีเลย แล้วมันก็ทำให้เรามีจุดด่างดำด้วย อีกอันนึงนะครับที่ทำให้เป็นปัจจัยต่อมาก็คือสิวครับ เลยตอนที่เราเป็นสิวอ่ะแล้วเราไปกดสิวหรือว่าไปแบบจับอ่ะผิวของเราเนี่ยก็จะรู้ตัวว่าเฮ้ยแสงแดดเนี่ย not good for your face man เลยสิ่งที่ผิวของเราทำนะครับก็คือทำให้ผิวของเราเนี่ยดำขึ้น แต่นี่ไม่ได้แปลว่าเราห้ามโดนแดดนะครับ แต่ว่ามันจะมีช่วงเวลานะครับที่เราควรโดนแดดแล้วเราไม่ควรแดด เวลาที่เราควรโดนนะครับก็ตั้งแต่6โมงเช้าถึง8โมงเช้าครับ คือมันจะเป็นแสงแดดที่อ่อนแล้วก็ดีสำหรับผิวเรา หลังจากนั้นนะครับประมาณช่วง 11โมงต้นไปเนี่ยจะเป็นแสงที่ร้อน แบบผิวไหม้อะนั่นก็คือไม่ดีครับ ถ้าเกิดเราโดนเนี่ยเรามีโอกาสที่จะเป็น skin cancer ก็ได้ ใช่มะเร็งผิวหนัง แล้วถ้าเกิดเราจำเป็นที่จะต้องออกแดดจริง ๆ นะครับ ผมแนะนำเลยให้ทาครีมกันแดดที่มี SPF 50บวกบวกบวก SPF 50บวกบวกนะครับ ก็จะเป็นครีมกันแดดที่สามารถต่อต้านแสงแดดของประเทศไทยได้ดีมาก ถ้าเกิดเราไปใช้อะไรที่มันแบบ25 บวก มันก็อาจจะป้องกันได้นิดนึง แต่ก็ยังมีผลเสียอยู่ก็ยังจะเป็นจุดด่างดำครับ ดังนั้นหา sunscreen ที่เป็น SPF 50บวกบวก oil free oil free นี่ก็สำคัญครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันมีน้ำมันเยอะใช่ไหมแล้วก็แดดมันร้อนเนี่ยรูขุมขนเราก็จะเปิดใช่ปะแล้วตอนที่มันปิดจากการที่แบบมันมีพวกแบคทีเรีย พวกฝุ่นอะไรพวกนี้มา มันก็จะกลายเป็นสิว เลยถ้าเกิดเราเอาอันที่มัน oil free อ่ะหนึ่งหน้าเราจะไม่เหนียว สองมันไม่มีน้ำมัน แล้วน้ำมันคือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดสิวขึ้นได้ครับ แต่อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองรอดนะครับสำหรับคนที่อยู่บ้านเนี่ยก็ต้องทาครีมกันแดดครับ เพราะว่าสมัยเนี้ยเราอยู่ข้างหน้าหน้าจอบ่อยใช่ไหมไอ้พวกแสง blue light เนี่ยสามารถทำให้คุณเป็นจุดด่างดำได้ครับ ดังนั้นถ้าเกิดอยู่บ้านก็ทาครีมกันแดดครับ แล้วถ้าเกิดถามว่าเราเป็นจุดด่างดำแล้วเนี่ยเราควรทำไงอ่ะก็มีอยู่หลายวิธีครับหนึ่งก็คือสกินแคร์ของเรา ถ้าเกิดเราอยากให้หน้าเรา heal เร็วๆอ่ะก็ผมแนะนำเป็นน้ำตบครับ ซึ่งตอนนี้ผมใช้ของ APARA อยู่ครับ อันนี้ก็จะเป็น หลายเดือนที่แล้วก็ยังใช้อยู่ครับเนี่ยใกล้หมดแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีใช้ง่ายก็คือมันเป็นน้ำใช่ไหมเราใช้ cleansing foam อะไรเสร็จแล้วเราเช็ดหน้าของเราให้แห้งแล้วก็ใส่ 2-3 หยดปึ๊บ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 แปะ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 แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็ทา moisturizer ซึ่ง moisturizer ตอนนี้ที่ผมใช้ก็เป็นของ Doers of London อันนี้ก็ใกล้หมดแล้ว ทั้งสองอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ออร์แกนิกครับสำหรับ APARA นะครับมันมี ส่วนผสมจากยางพาราซึ่งอันนี้จะเป็นแบบ healing factor เลย ตอนที่เราทาบนผิวเราอ่ะมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยกระตุ้นให้มันแบบ heal ทุกอย่าง อันนี้ก็จะเป็นของคนไทยด้วยนะครับ ผ่านการวิจัยมาแล้วเลยสามารถเชื่อถือได้ น้ำตบเนี่ยปกติแล้วมันใช้นิดเดียวใช่ไหมแล้วอยู่ในขวดขนาดนี้ผมว่าผมเหลือประมาณเท่านี้ก็คือใช้มานานใช้ทุกวันบ่อยๆ เช้าแล้วก็เย็น ตัว APARA นะครับทำให้หน้าผมเนี่ยใสไม่มีสิว นอกจากน้ำตบของ APARA นะครับผมก็ใช้เป็น Doers of London Daily Grind Moisturizer ครับ อันนี้ก็ผมชอบตัวนี้มาก ๆ ครับ 1กลิ่นเป็นกลิ่นค่อนข้างผู้ชายกลิ่นออร์แกนิกที่แบบหอมๆ2มันดูดซึมเข้าไปในผิวเร็วมาก คือผมจะไม่ชอบอะไรเหนียวๆแบบทาเสร็จแล้วอยากให้มันแห้งไวๆทา moisturizer เสร็จอะผมอยากให้มันแห้งไวๆแบบนั้นแบบมันจะรู้สึกอึดอัดบนหน้าเราอะใช่ไหม วิธีการใช้ moisturizer นะครับ ถ้าเกิดเราใช้น้ำตบก็คือ เราล้างหน้าอะไรให้เสร็จใช่ไหมหน้าเราแห้ง เราน้ำตบเนี่ยลงก่อนเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บรอให้น้ำตบแห้งก็แบบบางที ถ้าเกิดรีบก็แบบ ให้มันมีลมหน่อย บางทีผมรีบผมก็ใช้ไดร์เป่าผมนะ ไดร์เป่าผมเป่าหน้า แต่เป็นแบบแอร์เย็นนะ ลมเย็นแบบนั้นหน้าพัง ให้มันแห้งหลังจากนั้นก็ moisturizer ตึ๊ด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 แปะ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 เสร็จเรียบร้อย ตื่นมาอาบน้ำอะไรเสร็จก็ทา แล้วก็ก่อนนอนก็routine เดิมเลยครับ ตามปกติคือผมจะใช้น้ำตบแล้วก็มอยส์เจอไรเซอร์เช้าเย็น ถ้าเกิดผมรู้นะครับว่าผมเนี่ยต้องออกไปข้างนอกอะผมก็จะใช้ครีมกันแดดของ Q ซึ่งมี SPF 50บวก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 ครับ ผมเลือกที่จะใช้ของ Q เพราะว่า 1 เขาบอกว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออร์แกนิก 2 มันไม่มีน้ำมัน เพราะว่าเคยใช้ครีมกันแดดที่มีน้ำมันแล้วมันเป็นสิวไงแล้วก็ 2 บางคนอาจจะใช้กรดผลไม้ กรดผลไม้เออนั่นแหละ บางคนจะชอบใช้ผลไม้แล้วก็สิ่งที่เรามีอยู่แล้วที่บ้านเพื่อแก้จุดด่างดำครับ อย่างเช่น มีแอปเปิลปนกับน้ำส้มสายชูแล้วเอามามาร์กหน้า อันนี้ก็ได้ทำประมาณ 2-5 นาที ถ้าเกิดทำเกินกว่านั้นนะครับ ก็หน้าเราอาจจะไหม้นอกจากแอปเปิลก็มีคนชอบตัดหอมแดงมาแล้วก็แบบถูหน้าแบบนี้ผมงงเหมือนกันมัน นอกจากนั้นนะมีแปลกกว่านี้ครับก็คือกระเทียมครับกระเทียมเนี่ยแบบทาบนหน้านี่คือหอมหอมเอากระเทียมมาบดบดบดใช่ไหมเป็นน้ำกระเทียมแล้วก็ คือพวกนี้นะครับทำได้ไหมทำได้มันได้ผล แต่ว่าถ้าเกิดเราทำบ่อยๆเนี่ยหน้าเราจะพัง เพราะว่าหลายๆอย่างอย่างเช่นแบบมะนาวเนี่ยมันมีแบบ citric acid ใช่ไหมก็คือมันจะกัดหน้าเราแล้วถ้าเกิดเราทำบ่อยๆ หน้าเราก็จะพังครับ ดังนั้นเราสามารถทำได้ครับ แต่ว่าจับเวลาดีๆ ดูเวลาด้วย ก็ระวังไว้ครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมชอบเห็นในเน็ตก็คือคนเนี่ยเอายาสีฟันมาแต้มสิวแล้วก็แต้มจุดด่างดำคือโอเค เข้าใจว่าการที่เราใช้ยาสีฟันอ่ะมันทำให้ผิวเราแห้ง ก็คือผิวเราตายใช่ไหมก็ไอจุดด่างดำก็จะหาย แต่ว่า จากการที่ผิวเราเนี่ยแห้งมากๆอ่ะมันอาจจะเป็นแผลเป็นก็ได้ เลยผมแนะนำนะครับให้เก็บยาสีฟันไว้เนี่ยใช้กับฟันครับ เพราะมันคือยาสีฟัน ไม่ใช่ ยากำจัดจุดด่างดำที่สามารถใช้มาแปรงฟันได้ด้วย มันก็มีบางอย่างนะครับที่ใช้ได้ดีมากๆเลยอย่างเช่นอะโลเวรา อันนี้ก็เราสามารถไปซื้อที่พวก department store ได้หรือว่าแบบเข้าเซเว่นก็ซื้อได้ พวกนี้นะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่สำเร็จรูป แต่ว่าเราต้องระวังด้วยเพราะว่าในผลิตภัณฑ์นี้เราต้องอ่านข้างหลังก่อนว่ามันอาจจะมีอะไรที่เราแพ้อย่างเช่นแบบแอลกอฮอล์หรือว่าเป็นแบบ perfume ที่เขาใส่เข้าไปก็ระวัง ถ้าเกิดเป็นอะโลเวรานะครับผมเห็นหลายคนทำแบบนี้ก็คือเอาอะโลเวราที่แบบเรามีอยู่แล้วที่บ้านตัด แล้วก็เอามันคืออะไรน้ำยา บางคนก็คือจะตัดต้นอะโลเวราเนี่ยใบอะโลเวราแล้วก็เอาเจลของมันเนี่ยทาหน้าเลย อันนี้คือแบบออร์แกนิกสุดๆเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีครับ ผม support อะไรที่เป็นออร์แกนิกอยู่แล้ว นอกจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ผลไม้นะครับ มีวิธีหนึ่งก็คือเลเซอร์ อันนี้ก็ เจ็บแล้วก็แพง ราคานี่เริ่มต้นจาก 2,500 up ได้ถึงแบบหมื่น อันนี้ก็แล้วแต่คลินิกแล้วแต่คอร์สที่เราเลือกครับ ซึ่งเลเซอร์เนี่ยได้ผลไหมได้ผลไวด้วย แต่ว่าหลังจากเราไปเลเซอร์มันจะมีพวกแบบรอยเผาอะถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้มี meeting ข้างนอก หรือว่าเราไม่จำเป็นต้องออกไป เราก็มา recover ที่บ้านได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราแบบมีนัดเจอสาวนัดคนคุยอะไรแบบนี้เราไปแบบหน้าพังๆอะเขาก็อาจจะแบบ
หน้ามันแดง
หน้ามันแดงแดงอะ
อ่ามันก็
จากที่ผมได้ยินมานะครับแบบเพื่อนผมบางคนก็ไปทำใช่ไหมเลเซอร์ออกมานี่คือแบบบอกเลยว่าโหโคตรเจ็บ 2 เจ็บแบบเรื่อยๆมา 2 ชั่วโมงรัวรัวๆเลย คือมันทรมานค่อนข้างทรมานครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีงบถึงแล้วก็อยากหายไวๆนะครับ ก็ลองไปเลเซอร์ดู การ recovery ของผิวหน้าเราก็น่าจะประมาณ 3-4 วันถึงสัปดาห์หนึ่งครับ
โอเคครับครับ
แต่ว่าศึกษาคลินิกดีๆที่สำคัญที่สุดนะครับ
โอเคครับ
ถ้าเกิดเราอยากให้หน้าเราใส เราไม่มีสิว ไม่มีจุดด่างดำเนี่ย ต้องมีวินัยครับ คือเราตื่นมาอาบน้ำเสร็จก็อย่าลืมทาครีมกันแดด น้ำตบมอยเจอไรเซอร์ ก่อนนอนก็น้ำตบมอยเจอไรเซอร์ คือต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเราทำ routine แบบนี้ไปเรื่อยๆ เขาบอกว่าผิวเราเนี่ยจะดีขึ้นภายใน 4-8 สัปดาห์ ดังนั้นอย่าไปเชื่อ ad ที่เขาบอกว่าจุดด่างดำเนี่ยหายภายใน 3 วันรับประกัน 100%อันนี้คือโกหกครับ คือผลิตภัณฑ์พวกนี้ work ไหมก็ work แต่ว่ามันมีสารเคมีที่มันจะทำให้หน้าเราเนี่ยพังยิ่งกว่าเดิม อ่ะจุดด่างดำอาจจะหาย แต่ว่าเราอาจจะมีแบบพวก acne scar หรือว่าเป็น scar เลย ซึ่งถ้าเกิดจะแก้เนี้ย นอกจากเลเซอร์มันก็ไม่มีวิธีเปล่า ดังนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ เดี๋ยวมันก็จะมีจุดหนึ่งที่เราแบบโป๊ะเชโป๊ะเชหน้าใสเองแหละ หลักๆเลยนะครับ วินัยแล้วก็ patience เนี่ยสำคัญที่สุด ถ้าเกิดเราทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองครับอ่ะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆมีเพื่อนของเพื่อนที่เป็นเพื่อนของเพื่อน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 ที่มีปัญหาเรื่องจุดด่างดำเนี่ยก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้เขาดูด้วยนะครับ วันนี้ขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ